เสียงดังหรือเปล่าทุกคน พี่ลดเสียงในเกมก่อนแป๊บนึง ก็ลดแล้วนี่หว่า
จะตีไหมฮะ ตีหานี้ มัน7 โมงเลยตีร้อนโอ้โห นี่ผม
มาสวัสดีทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้พี่สตรีมแจกบัตรนะทุกคนเดี๋ยวไป ลืมเข้าไปดูเลยนะตอนเย็น แจกบัตรการีน่า20 บาทจำนวน10 ใบนะตอนเย็นเดี๋ยวพี่สตรีม ขอบอกช่วงเช้าไว้ก่อน แต่คนที่แล้วพี่ก็แจกไปแล้วนะ FC ทักทางเพจพี่ไปเลย
โอ้โห
ไม่แจกไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นพี่สตรีมแจกบัตรเดี๋ยวสร้างห้องด้วย ทุกคนอย่ารีบเข้าไปดูนะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มึงจะวัดข้าง มึงเอาบัตร มึงเอาบัตรไหนคะ ฮะ อ้าวโหส่งตัวให้ดีป้าไปเปลี่ยนแก มึงโง่ โอ้โหไม่ตกใจม่อนสามเลยกู มีไอ้ทีมโง่เลย
กี่โมงประมาณ6 โมงกว่า 6 โมงกว่าครับเดี๋ยวสตรีมแจกบัตร ไปเติมขึ้นจอเลยทุกคนเดี๋ยวเติมขึ้นจอเลย
โอ้พวกมึงขึ้นไหนมาได้อยู่นี้ ไอวีกูไม่ทำหาอะไรเลย
ครับผม
อืม
ไปติดตามเพจด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย เพจ Non05
โอ้ยไปติดตามเลยเชื่อผมโกหกหลอกลวง
โอเคพี่มาบอกแค่นี้แหละทุกคน รีบเข้าไปดูแล้วตอนเย็นแจกบัตรการีน่าจำนวน10 ใบ20 บาทนะครับท่านผู้ชม